วันนี้ผมจะพาทำจุดต่างๆในเมืองนะท่านผู้ชม ให้มันเป็นภาพเสมือนจริงนะเว้ยทำจาก Chat GPT นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าสถานที่ต่างๆที่ผมจะพาใช้ AI ทำนี่มันจะเป็นยังไงกันนะท่านผู้ชม ทุกวันนี้ AI มันก็อยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วใช่ไหมหลายๆคนก็น่าจะใช้น่าจะเป็น Chat GPT อะไรเป็นต้นนะนี่ที่ผมลองใช้โปรแกรมนี้นะใครเคยใช้แบบโปรแกรมอะไรเกี่ยวกับ AI โปรแกรมไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะก็จะไปดูภาพในเมือง Brookhaven ที่ทำจาก AI นั้นก็กดไลค์ทีได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักแล้วเราจะไปดูภาพแรกกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ภาพแรกก็คือผมได้แคปวิดีโอจากส่วนนี้นะท่านผู้ชม ผมได้แคปจากส่วนนี้นะท่านผู้ชมก็คือน้ำพุนะเว้ยภาพ AI ก็จะได้ประมาณดังนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมน้ำพุนี่ดูแบบสมจริงมากนะท่านผู้ชมนะแต่มันเหมือนมีใครกอดน้ำพุนะเป็นรูปปั้นศิลปะหัตถกรรม แต่ใน Brookhaven แล้วมันไม่ได้กอดกันนะมันเป็นป่องๆเฉยๆ <laughs> ดูต้นไม้กระถางอะไรก็โอ้โหเหมือนใน map อยู่นะยิ่งโครงสร้างสถานีตำรวจนี่โอ้โหโคตรเหมือนนะผู้ชม แต่รู้สึกว่า AI มันจะแถมต้นไม้มานะทางสถานีตำรวจจะไม่มีต้นไม้ใช่ไหมรูปที่ผมทำมามันจะมีต้นไม้ตรงนี้ ก็ถือว่าทำมาเหมือนนะโดยเฉพาะตรงกระจกตรงเนี้ยแต่มันก็ทำได้ใกล้เคียงนะตรงนี้ที่เป็นกระจกลงไปใช่ไหมเนี่ยที่เราเดินเนี่ยแต่ด้านหลังพวกนี้มันจะเติมคำให้เป็นคำว่า downtown นะหรือเปล่าร้าน Rockstar Starbucks Coffee อะไรเนี่ย ในภาพนี้มันจะเขียนว่า downtown อะไรสักอย่างมันจะมีชิงช้าอะไรแบบตรงนี้ก็เหมือนนะนี่เห็นไหมก็ถือว่าแบบ AI ทำได้เหมือนนะสำหรับภาพนี้แต่ก็มีบางจุดที่อาจจะแตกต่างนะมันอาจจะทำขึ้นมาแบบมันใกล้เคียงที่สุดนะแต่ผมว่าความเสมือนก็ได้อยู่นะ พวกต้นไม้อะไรอย่างเช่นแบบต้นไม้ตรงนี้เห็นไหมก็จะเหมือนกันเลยกับภาพที่ผมทำมา ถ้าสังเกตดูแต่ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งชิงช้าเราใช้ต้นไม้เหรอเป็นฐานผมเพิ่งรู้นะเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นเสาชิงช้าไม่ใช่เหรออันนี้มันใช้ต้นไม้เลยเหรอไม่รู้ไม่ได้สังเกตสักทีอันนี้นอกเรื่องแต่พวกม้านั่งอะไรไม่ได้ทำเหมือนนะอันนั้นจะเป็นม้านั่งใช่ไหมแต่ใน Brookhaven นี่จะเป็นโต๊ะนั่งเห็นไหมก็ถือว่าใกล้เคียงแหละท่านผู้ชมถือว่าได้พวกกระถางดอกไม้พวกเขาเรียกอะไรนะนี่พวกไฟอะไรในเมืองนี่อันนี้ ก็ใช้ได้นะเราจะไปดูภาพต่อไปกันเลยนะท่านผู้ชมภาพต่อมาก็คือภาพสนามบินนะท่านผู้ชมซึ่งสนามบินที่ผมได้แบบไปแคปภาพมาก็คือตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยขึ้นรูปให้ดูมาดูของจริงก่อนก็ได้หรือขึ้นรูปก่อนภาพที่ออกมาก็เป็นเครื่องบินคล้ายๆกันนะเห็นไหมแต่เครื่องบินในนี้นี่มันเหมือนเครื่องบินแบบเครื่องบินเจ็ตใช่ไหมแบบมันเป็น private jet ท่านผู้ชมเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอะไรประมาณนั้นในรูปนะแต่ในชีวิตจริงตรงนี้มันก็หน้าตาคล้ายๆกันหรือเปล่าแต่ดูใน AI มันเหมือนจะดูเล็กกว่านะท่านผู้ชมก็มีป้าย Brookhaven เหมือนกันนะที่อยู่นู่นไกลๆนั่น AI มันก็ gen มาให้เรานะเป็น Brookhaven เหมือนกันเว้ยก็จะมีต้นไม้เหมือนกันเลยมีแง่งๆตรงนี้เหมือนกันด้วย ถือว่าใช้ได้นะแต่เครื่องบิน AI มันจะดูแบบเป็นเงินเงินใช่ไหมสีเงินเงินลานจอดอะไรองค์ประกอบก็ไม่ได้เหมือนกันนะในนี้มันจะเป็นเหมือนถนนเลนเดียวเลยใช่ไหม2เลนแต่ใน AI มันจะเป็นเหมือนลานมี เหลี่ยมๆอะไรมีหญ้าเขียวขจีนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะท่านผู้ชมถือว่าทำมาเหมือนนะถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวก็ได้ไปทดลองมาถ้าใครอยากทำก็ลองแคปอะไรก็ได้ในแบบนี้หรือแบบไหนลองไปให้ AI ทำให้สมจริงดูนะท่านผู้ชมก็ลองดูกันได้ผมว่าน่าจะใกล้เคียงภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมากบรรยายไปดูภาพต่อไปภาพสถานที่ต่อมาจะเป็นภาพปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชมซึ่งผมก็ได้ทำการทำขึ้นมามันก็ AI ทำให้ออกมาเหมือนกันมากนะเหมือนกับปั๊มในแมปนี้เลยท่านผู้ชมซึ่งมันจะเหมือนเป๊ะเลยนะแทบจะเป๊ะเลยฟู้ดมาร์ทอะไรนี่ก็เห็นไหมมีที่กันตรงนี้นี่เห็นไหมที่กันเหลืองๆนี่ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ฟู้ดมาร์ทก็เหมือนกันเป๊ะเลยภูเขาหลังฟู้ดมาร์ทนี่โอ้โหยิ่งเหมือนกันเลยดูดิแต่ที่ล้างรถตรงนี้นี่มันจะเป็นแบบปิดๆหน่อยใช่ไหมด้านหลังเรานะส่วนพวกป้ายราคาน้ำมันนี่เหมือนกันป่าวะน่าจะเหมือนกันนะ4ดอลลาร์กับ 4.71 แต่ใน AI เป็น 4.1 ดอลลาร์น่าจะดอลลาร์หัวใจอะไรนี่ก็ตั้งเหมือนกันเลยเห็นไหมโอ้โหแบบภาพเหมือนชีวิตจริงเลยส่วนต้นไม้ภูเขาด้านบนหรือสะพานอะไรนี่ก็มีเข้ามาประกอบเห็นมันก็ใช้ได้กันเลยทีเดียวสะพานต้นไม้ หลอดไฟปั๊มน้ำมันในแมปกับใน AI ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมถนนหนทางอะไรนี่เห็นไหมทางเข้าเรียบๆว่ะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูภาพต่อไปกันเลยภาพต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็นโมเทลด้านนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกันยังเหมือนนะพวกแกดูดิส่วนประกอบอะไรสีสันนะจุดต่างก็จะมีไม่มากนะผมว่าพวกต้นไม้หรือเปล่าแต่ต้นไม้มันน่าจะเป็นต้นเหมือนกันหรือเปล่ากับใน AI หรือเปล่าพวกร่มพวกอะไรนี่ก็เหมือนกันนะจุดจอดรถอะไรนี่เป็นเส้นเป็นอะไรก็คล้ายๆกันก็ใกล้เคียงใกล้เคียงหลังคาแต่ภาพมันจะไม่ออกแบบชีวิตจริง 100% นะท่านผู้ชมแต่มันก็ให้แบบให้ความเป็นเหมือนชีวิตจริงนะพวกรั้วพวกอะไรนี่ก็เหมือนกันมันจุดต่างไม่ค่อยมีเลยว่ะตรงนี้เห็นไหมเขามองทะลุรั้วเข้าไปมันก็เป็นสระน้ำเหมือนที่ AI เจนออกมามันก็เป็นสระน้ำมันก็รู้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นสระน้ำหรือเปล่าว่าผมแคปมันแคบแค่นี้เห็นไหมแคปประมาณมุมนี้เนี่ยว่าดีนะพวกองค์ประกอบตรงนี้ คล้ายๆกันพวกราวอะไรเนี่ยถือว่าใช้ได้กันเลยเดียวผมว่าไม่ได้ใช้ได้ปกติแบบดีมากๆเลยไปดูที่ต่อไปกันเลยที่ต่อมานะท่านผู้ชมมันจะเป็นโซนเมืองด้านนี้นะเว้ยที่ผมแคปมาขึ้นรูปให้ดูนะผมน่าจะแคปประมาณแถวๆนี้เนี่ยแต่มันอาจจะมีตัวหนังสือบางอย่างมันตกหล่นลงไปใช่ไหมแต่ร้านหนังสือร้านสมุดเรานี่ก็เหมือนกันอยู่นะ Starbucks Coffee นี่ก็เป็นสตาร์บัคเลยรูป AI เราเห็นไหมเหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันจะอ๋อมันจะมีต้นไม้ใน AI มันจะมีต้นไม้แต่ที่จริงต้นไม้มันอยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นในรูปมันจะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมนี่มันไม่แต่ AI มัน gen ออกมามันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งที่ผมเหยียบอยู่นี่ว่ารายละเอียดตึกอะไรก็ใช้ได้นะเป็นตึกเหมือนตึกแถวอะไรประมาณนั้นพูดง่ายๆมีร้านอะไรต่างๆมีนั่นมีนี่นะแต่ภาพบันไดขึ้นนี่มันก็ใส่มาให้นี่บันไดในรูปเมืองดูเงียบเหงาอะไรเงี้ยถนนก็เหมือนกันนะก็ถือว่าสุดยอดผมชอบมากๆเลยไปดูภาพต่อไปกันเลย ภาพต่อมาจะเป็นตัวละครของฉันนี่แหละนะผู้ชม ผมได้ทำการยืนอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ได้ทำการยืนอยู่แถวๆประมาณกลางถนนเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมเป็นตัวละครของผมนะเหมือนคนยุโรปผมบลอนๆหน่อยใช่ไหมผู้ชายใส่เสื้อฮู้ดนะเสื้อเหมือนที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้แหละในเกมด้วยรอยยิ้มที่เบ่งบานตะการตารอยยิ้มอะไรตะการตาไม่ใช่แล้วยืนอยู่กลางถนนยืนยิ้มอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมมันไม่ได้ทำซุ้มตรงนั้นให้นะท่านผู้ชมเห็นขาวๆโค้งๆมันไม่มีนะมันแบบน่าจะแคปไม่เห็นหรือเปล่าหรือผมแคปประมาณนี้วะมันเลยไม่เห็นวะก็จำไม่ได้เหมือนกันมีสถานีตำรวจมีอะไรเป็นฉากข้างหลังนะแต่จะต่างกันกับรูปแรกที่ผมพาดูตรงน้ำพุใช่ไหมก็ถือว่าใกล้เคียงนะท่านผู้ชมทำตัวละครเราเหมือนมากเลยมันก็เหมือนแบบจะหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะเป็นเสื้อสีมันช่องฉันเลยรอยยิ้มก็ใกล้เคียงกันผมน่าจะลองใส่หน้าหล่อดูมันจะออกมาเป็นยังไงวะนี่ไม่ได้ใส่หน้าหล่อนะไปดูภาพต่อไปกันภาพต่อมานี่จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะท่านผู้ชมที่ผมได้ทำการสร้างมันขึ้นมามันจะเป็นตรงนี้นะเว้ยตรงสระน้ำนี่เห็นไหมนี่ประมาณมุมเนี้ยก็ถือว่าเหมือนกันเลยนะแต่ไอ้พวกผ้าที่ปูอยู่เนี่ยมันก็มีเพิ่มเติมเข้ามาใช่ไหมนี่มันก็เอามาวางตรงนี้ใช่ไหมในรูป แล้วหมีภูมาไงวะนั่นไอ้ภาพริมๆใช่ป่ะแต่กระดานกระโดดในภาพ AI มันดูแปลกๆนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วน้ำใน AI นี่ก็เหมือนจริงนะแต่น้ำในเกมผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะดูดิตอนเนี้ยว่าใช้ได้อยู่พวกแกเครื่องเล่นด้านข้างตรงนี้ก็ใกล้ๆเคียงนะใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องเล่นในเกมที่เขาออกแบบมาเฉยๆแต่ในชีวิตจริงไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้หรือเปล่าแต่ AI ก็ทำมาให้ใช้ได้กันเลยทีเดียวพวกต้นไม้พวกอะไรต่างๆอาจจะมีจุดบางจุดที่บิดเบี้ยวนะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่ภาพไกลๆตึกรางบ้านช่องต่างๆแต่ตรงน้ำพุนะมันทำเป็นสนามหญ้าเฉย AI ที่มันทำภาพขึ้นมาให้เรา <laughs> ว่ะไม่เป็นไรดูดีเหมือนกันดูดีเหมือนกันต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็นออโต้มอลนะท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นที่ขายรถนะเว้ยซึ่งผมไปแคปมามันจะเป็นโรลส์รอยหรือเปล่ากับรถอะไรเป็นรถยุค70 80หรือเปล่าเป็นโรลส์รอยสีเขียวแต่ที่โชว์คันนี้มันไม่ใช่เราสามารถมานั่งนี่เพื่อเปลี่ยนรถได้นะจะให้เราเลือกนี่โรลส์รอยที่ผมเปลี่ยนแต่บางทีเข้าเกมมามันจะสุ่มเอานะบางทีมันน่าจะไม่เอารถที่แบบตรงกับที่เราต้องการได้นะเราต้องมาเปลี่ยนเอาแต่รูป AI ที่ผมแคปนะอันนั้นมันสุ่มเอานะกับรถคันหนึ่งคันไหนวะผมก็ไม่ชัวร์ว่าคันนี้เปล่าที่มันแคปมาถือว่ารถนี่ก็ถือว่าสีโคตรสวยดูดิน่าจะโรลส์รอยนะผู้ชมนะเป็นโชว์รูมรถเนี่ยเป็นพรมตรงนี้เป็นพรมใช่ไหมแล้วก็จอดบนวงกลมเงี้ยแล้วก็มีสัญลักษณ์อันนี้มันก็ทำมาให้นะ AI นี่มันคืออะไรสัญลักษณ์โลโก้อะไรสักอย่างถ้าเป็นตึกเป็นอะไรด้านหลังฉากด้านหลังซ้อนเข้ามามันก็ gen ออกมาได้ดีเก้าอี้นี่เหมือนชีวิตจริงเลยนี่เห็นไหมเก้าอี้ตัวนี้ ทำออกมาได้สวยนะเดี๋ยวดูตาไฟรถโรลส์รอยกับกระจังหน้านี่ กระจังหน้าเป็นจุดเด่นของโรลส์รอยแล้วกับอะไรนะที่มันโผล่ขึ้นมานะโลโก้ตรงกลางอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีแสงเงาอะไรนี่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอ่ะไปดูภาพต่อไปกันเลยท่านผู้ชมภาพต่อมาท่านผู้ชมจะเป็นโรงเรียน Brookhaven นะเราก็ต้องไปโรงเรียนก่อนดีวะ นี่จะเป็นโรงเรียนตรงนี้นะเห็นไหมที่ผมแคปมาก็จะยืนอยู่แถวๆเนี่ยก็ไปให้ AI มันสร้างมาให้นะก็ถือว่าอันนี้แบบมันดูน่าเข้าไปเรียนมากเลยนะภาพ AI ที่ทำออกมาแต่ใน Brookhaven ก็น่าเข้าเหมือนกันหมายถึงแบบบรรยากาศในชีวิตจริงอะไรเงี้ยโรงเรียนแบบนั้นแบบก่อด้วยอิฐแดงอะไรประมาณนั้นโรงเรียนอเมริกาหรือเปล่าที่แบบทรงๆเนี่ยแต่เสาด้านหน้ามันอันนึงกลมมันหนึ่งเหลี่ยม AI มันทำออกมาก็จะเป็นป้ายโรงเรียนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ก็เหมือนป้ายนี้ใช่ไหมล่ะส่วนเสานี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมเสานี่เห็นไหมหรือเหมือนมันก็เหมือนนี่วะแต่มีป้ายมาสอดแทรกตรงนั้นนะกับเหรียญด็อกคอนหรือเปล่ามีต้นไม้กระถางต้นไม้คู่กันนะมีที่จอดรถนะ เป็นอิฐอะไรเป็นหน้าต่างเป็นอะไรสะท้อนเงาเห็นไหมมันทำแบบสะท้อนเงาสะท้อนอะไรด้วยมีประตูเข้าก็คล้ายๆกันหรือเปล่าคล้ายๆนะแต่ก็ไม่ได้เหมือน Brookhaven มากก็ถือว่าเขาทำออกมาได้สวยดีสำหรับโรงเรียนก็น่าเรียนเลยที่จอดรถมีร่มไม้ถนนดำถนนดำเหมือนตรงนี้ ว่ะดีว่ะสุดท้ายนะท่านผู้ชมจะเป็นภูเขาตรงนี้นะนี่เห็นไหมด้านหน้าเรานี่ที่ผมแคปมาผมน่าจะใช้มุมกล้องนี้แคปหรือเปล่านี่แคปประมาณนี้ประมาณนี้แต่รูป AI ที่มัน gen ออกมานะท่านผู้ชมมันก็จะเป็นถนนแบบซ้อนกันนะว่าในนี้นี่มันดูถนนแบบมันซ้อนกันใช่ไหมมันจะมีภูเขาโผล่มาแบบนี้แล้วก็เป็นถนนตัดออกมาในภาพ AI มันก็จะทำแบบถนนตัดอะไรไม่รู้แต่ก็ถือว่าภูเขาในทำได้เหมือนจริงอยู่นะแต่ด้านบนที่ยืนอยู่นั่นเป็นอะไรไม่รู้แต่ด้านบนภูเขาจริงๆมันจะเป็นอันนั้นนะมันจะเป็นโดรนนะท่านผู้ชมโดรนคนบินนะแต่ในรูป AI มันดูมันสัตว์ประหลาดอะไรที่ยืนอยู่อะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็สามารถขึ้นไปได้ขึ้นไป หรือว่า AI มันทำมาได้เสมือนจริงนะถึงมันจะเก็บรายละเอียดไม่ค่อยได้แต่ก็ถือว่าแบบใช้ได้นะในอนาคตก็ไม่แน่นะท่านผู้ชม AI อาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้นะแล้วก็ส่วนบึงน้ำใน AI เนี่ยก็ทำได้สวยดีเพราะว่ามันก็คล้ายของจริงอยู่นะแล้วก็มีหิมะด้วยใช่ไหมหิมะปกคลุมยอดภูเขาอะไรเงี้ยเห็นไหมเหมือนในเกมเลยหรือว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะที่เราสามารถขึ้นมาได้ใน Brookhaven หรือเปล่าหรือเราสามารถขึ้นไปบนต้นไม้นู้นได้หรือเปล่าว่ะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะจุดสูงสุดของ Brookhaven ถือว่าทำดี AI ที่ผมพามาดูทั้งประมาณ10กว่ารูปนะท่านผู้ชมก็ถือว่ายอดกันเลยทีเดียวถ้าใช้คำสั่งนะท่านผู้ชมนะเอารูปแคปรูปไปแล้วก็พิมพ์ในช่องแชทว่าอะไรนะทำรูปนี้ให้เหมือนในชีวิตจริงแค่นั้นแหละผมใช้คำสั่งแค่นั้นเลยแล้วมันก็จะประมวลผลภาพออกมาให้เรานะท่านผู้ชมให้มันเหมือนจริงที่สุดนะก็ลองไปทำดูกันได้นะแต่ประมาณนี้นะถ้าใครชอบหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมทีมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันโอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็ว